ไม่เคยผิดคำสัญญา
อืมไม่ผิดคำสัญญาในลูกหลานมาแล้วเนาะ
หนูสัญญาแล้วว่าหนูสิมาหนูก็มาแล้ว
เออเออมาแล้วเออ
ผู้ชายกับผู้ชายอยู่มุมนี้ผู้หญิงสองคนอยู่มุมนี้
โอ้ โอ้ โอ้ค่ะ
เป็นสามคน
อืมเนาะ บัดอืมเนาะ อืม อ่ะทีนี้
นี่มีมีมีคนตายจริงไหม
มีจริงครับ
ตรงตรงตรงกิโลหลักกิโลใช่ไหม
ครับผมอยู่
อืม
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เรื่องราวของที่หลักกิโลยังคงมีต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา อยู่ๆผู้หญิงที่ไปไหว้หลักกิโลจอมปลวก แม่นางฟ้าแสงมณี อยู่ๆเกิดอาการร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิง ในคลิปนี้เดี๋ยวไป ชมดูครับ
ทุกพระองค์ที่อยู่ตรงนี้ลูกหลานมาแล้วนี่ของทุกสิ่งทุกอย่างก็มาถวายหมดแล้ว
จ้า
อืม ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อให้สามตัวตรงๆ
อืม
ให้ลูกให้หลานอืม เออดีอกดีใจ
ไม่เคยผิดคำสัญญา
อืมไม่ผิดคำสัญญาในลูกหลานมาแล้วเนาะ
หนูสัญญาแล้วว่าหนูสิมาหนูก็มาแล้ว
เออเออมาแล้วเออ
อยู่
โอ
เพิ่น้มารอกินอยู่คนเพิ่นตายอยู่นี่อุบัติเหตุนั่นแหม
เออ อืมบอก โอ้คนขอ
ได้อยู่ได้อยู่แบ่งให้อยู่
คนอยากมาอยู่นี่นำ
เพิ่นอยู่นี่จ้ะเพิ่นบ่ไปไส
โอ
เพิ่นยืนอยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินผลไม้แต่ไม่ไผเอิ้น
้ บอก โอ้เนาะก็ไม่รู้เนาะอืม
เลี้ยงแต่นางฟ้าบ่เคยเอิ้นเพิ่นเพิ่นยืนอยู่
เออก็เรียกแต่นางฟ้าเนาะก็เอิ้นแต่นางฟ้า
เพิ่นยืนเบิ่งอยู่ผู้ชายกับผู้ชายอยู่มุมนี้ผู้หญิงสองคนอยู่มุมนี้
บ่โอ้ โอ้ โอ้ค่ะ
เป็นสามคน
อืมเนาะ
เพิ่
ยัง
เพิ่นบอก
นเพิ่นอ
ไงเนาะ
ให้เอาของให้เพิ่นกินนี่เอาของให้เพิ่นกินนี่
ยากกินน้ำ
จ้าเออ
ที่เขามาไหว้
โอ้ลืมเนาะเขาก็ลืมไปเนาะลืมป้องให้เรา
เออ เออบ่ฮู้เนาะลูกหลานก็ลืมแน่แหละเนาะ
ลูกหลานลืมเด้อเออตาที่อยู่บ้านกระจรที่แกมาตายฝั่งนี้
โอ
เป็น
เออเขาก็ลืม
้
ผู้ชาย
เออจ้าจ้า
จ้ะเพิ่นใส่กางเกงยีน
อืม โอ
สีเอ่อ้
ค่ะเนาะ
น้ำเงินแล้วก็เสื้อสีขาว
จ้า
จ้ะเพิ่นยืนขอ
เขาก็ลืมเนาะ
ตี
ลืมลืมยายแล้วคนบ้านตึมก็ตายอยู่นี่เหมือนกันแต่เขาอยู่บ้านตึม
จ้ะ
โอ
จ้ะ
เออเขาก็ลืมป้อง
้
แต่ผู้หญิงอยู่ตรงนี้ที่
จ้าจ้าจ้า
จ้า
อวบจักหน่อยผู้หญิงตัวหนึ่งผอมๆ
จ้า อ๋อ
สองคนมีสอง
เนาะเออเขาก็ลืมเนาะเขาก็ วางให้แต่นางฟ้าเนาะก็ลืมไปนะ
เออ
เออ
เอิ้นเพิ่นมากินน้ำเพิ่นขอกิน
เออต่อไปก็จะเอิ้นเรามากินน้ำอืมให้มากินน้ำกันแบ่งให้เราเนาะเอาสีใส่ถาดแบ่งให้เราต่างหาก
เออเพิ่นขอกินเพิ่นว่า อืม เออเดี๋ยวสิแบ่งให้
จ้า จ้าอืมเนาะ อืม อ่าทีนี้ก็บนเอาเด้อทีนี้ขอเอา อืมทรัพย์สมบัติที่อยู่ตรงนี้เป็นคุ้มสมบัตินี่ จ้ะ เนาะอืมอ่า ลูกหลานก็เออ
เรื่องราวที่ท่านผู้ชม ได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะได้ยินเสียงผู้หญิง ที่ไปไหว้แม่แสงมณีที่หลักกิโลจอมปลวก ว่ามีดวงวิญญาณ หรือคนเสียชีวิตมาขออยู่ด้วยที่บริเวณหลักกิโลจอมปลวก เป็นชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไม ผู้หญิงคนนี้ถึงร้องไห้ บางสิ่งบางอย่างเราอาจ ไม่ทราบหรือรับรู้ไม่ได้ด้วย ตนเอง แต่ผู้หญิงคนนี้น่าจะสัมผัสอะไรบางสิ่งบางได้หรือถูกดวงวิญญาณเข้าสิงกันแน่ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆไปฟังคลิปว่ามีคนเสียชีวิต บริเวณหลักกิโลจอมปลวกจริงหรือไม่จาก คำบอกเล่าของชาวบ้านครับ
ก็
นี่มีมีมีคนตายจริงไหม
มีจริงครับ
ตรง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 กิโลหลักกิโลใช่ไหม
ครับผม อยู่
อืม
ตรงเนี้ยใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้เลย
ครับผม
กี่คน
มีคนบ้านผมอะ คน คน บ้านกระเจาะที่เขาตาย
อืม
เขามารับผู้ว่า
อืม อืม
รถคว่ำตรงนี้ตาย
อ๋อรถคว่ำตายเลย
ครับผม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย อืม ประมาณกี่คน กี่คนที่ตาย
คนเดียวครับผู้ชาย
คนเดียว เห็น เมื่อกี้เขาบอกว่ามีสามคน
คนผู้หญิงน่าจะเป็นคน คน คนในบ้านเนี่ย
ในบ้าน
ครับ
มาตายที่นี่เหมือนกัน
ครับ เขาบอกว่ารถชนตรง ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ชนจริงไหม
จริงครับ
อืม
เขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ย
นานหรือยัง
นานแล้ว หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ครับ แต่คนผู้ชายคนบ้านผมแหละ ที่เสียชีวิต
ผู้ชาย ที่เสียชีวิต
ครับ มารับ
เอ่อ
มารับผู้ว่า
มารับผู้ว่า
ครับ
เสียชีวิตตรงนี้เลยรถคว่ำเลยใช่ไหม
ครับ รถโดยสารคว่ำ
อืม ใต้ตรงหลักกิโลนี่ใช่ไหม
ครับ อยู่
อยู่ด้านหลัง
น่าจะน่าจะใกล้ ๆ ใกล้ ๆ เคียงครับ แต่เขามาอยู่ตรงนี้
ใกล้เคียง อ๋อ
ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเสียชีวิตตรงไหน แต่รู้ว่าตรงนี้ เพราะมันจะมี
อืม
ผมจำไม่ได้นะ ผม
มันหลายปีใช่ไหม
หลายปีแล้วครับ ผม ตอนผมเล็ก
อ๋อ
ๆ เห็นแต่พ่อแม่เขาพูดว่า
อ๋อ
คนบ้านผมเขาตายตรงนี้
อืม
ลูกเขาก็มาเอา มาขอกลับ สองสาม รอบแล้ว แต่เขาก็บอกว่าเขาอยู่นี่
อืม
เขาก็อยู่นี่ เขาไม่ได้ไปไหน
อืม
แต่ว่าเสียชีวิตจริง ๆ ครับ รับผู้ว่าปีนั้น
อืม
รถโดยสารคว่ำ
เชื่อไหมว่ามีดวงวิญญาณที่นี่จริง
มีจริงครับ
อืม
เชื่อ
เชื่อ
ครับ
อืม
เรื่องราวที่ได้ชมในคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขึ้นอยู่ความเชื่อของแต่ละบุคคล สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรเรื่องราวอะไรยังไง ติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ